สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 2 ตุลาคมนะครับ เรามาวางแผนเทรดสำหรับวันนี้กันนะครับอ่ะมาดูที่ ทองคำ time frame 4 ชั่วโมงนะเขาก็มีการ rebound ขึ้นไปจากการที่ลงมาใช้ demand zone ตรงแถว 2622 2635 เนี่ยนะ rebound ขึ้นไปปุ๊บเราก็มาดูว่า ถ้าเขา rebound ขึ้นมาแล้ว ตอนที่ Sto เขา overbought เนี่ยเขาไม่ break high ขึ้นไปก็คือ high ตรงแถว 2,685 เนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะย่อลงไปได้นะครับทีนี้อย่างที่เราเคยพูดกันว่า time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเขาเป็นขาขึ้นก็จริง แต่ว่ากรอบการเทรดเขาค่อนข้างที่จะไกลนะ มี low อยู่ที่ 2,547 มี high อยู่ที่ 2,685 เนี่ย ระยะมันร้อยกว่าเหรียญเนี่ย การที่เขาจะ ลงมาใช้ liquidity ข้างล่างเนี่ย อย่างเช่นพวก fair value gap หรือว่า demand zone ข้างล่างเนี่ย มันมีโอกาสเป็นไปได้นะ ย่อตัวอยู่ที่ 61.8% 70.5 แล้วขึ้นต่อมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าอย่างเงี้ยเราไปวางแผนเทรดใน time frame 1 ชั่วโมงกันนะ โอเค ดู 4 ชั่วโมงไปละ ไปดู 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงก็อย่างที่บอกเมื่อวานนะครับว่า ไอ้ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเขาเป็นขาลงนะครับ คือ 4 ชั่วโมง time frame ใหญ่กว่าเขาย่อตัว แต่ time frame ที่เล็กกว่าเนี่ย การที่ time frame ใหญ่มันย่อตัว time frame เล็กมันต้องเป็นขาลงมาใช่ไหมอ่ะ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย มันเป็น change of character มามี break of structure แต่เมื่อวานเนี่ยที่ผมให้ระวังก็คือการที่เขาจะขึ้นมาเคลียร์ liquidity ที่ equal high ตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งมันอาจจะทำลายโครงสร้างราคาในขาลงได้อะเนี่ยเห็นไหมมันเป็นแบบที่ เราคาดการณ์กันไว้นะ ก็คือตรงเนี้ย มันเกิด change of character เป็นเขาเรียกว่าเป็นฝั่งขึ้นอ่ะ เป็นฝั่งขาขึ้น การเกิดเหตุการณ์แบบนี้เป็นไปได้บ่อยๆ แล้วก็เราก็มีโอกาสที่จะเจอ ได้เช่นเดียวกันนะ เนี่ยแบบนี้ก็คือจะเป็นขาลงแต่ อยากจะขึ้นมาเคลียร์ liquidity ก่อนนะครับทำให้โครงสร้างราคาเนี่ยมันถูกทำลายนะขาลง แต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสที่จะลงได้ ทีนี้ วันนี้เราก็ดูว่า เฮ้ย มันจะขึ้นมาเคลียร์ liquidity ที่เหนือ equal high ไหมเออ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องระวังต่อนะครับ ถ้าเขาจะขึ้นมาเคลียร์ liquidity เขาอาจจะขึ้นมาเคลียร์ liquidity เหนือ equal high แล้วลง ไปต่อนะครับ กับ ลงไปเลย ลงไปเลยนะ มันมีอยู่สองอย่าง คือไอ้ liquidity เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ที่หลังก็ได้ <laughs> แล้วลงไปก่อน หรืออ่ะตอนเนี้ยอยากจะมาเคลียร์เลยมันมี2แบบนะ อันนี้แบบที่ 1 ก็คือลงไปเลย แบบที่ 2 ก็คือยังต้องมาขึ้นมาเคลียร์ liquidity อยู่นะครับ แบบที่ 1 เนี่ยเขามาใช้ไอตัว QML ก็คือบริเวณไหล่ซ้ายของรูปแบบ QM อ่ะนะที่อยู่ที่บริเวณ 6 2,670 เนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงไปเลยก็ได้ หรือจะขึ้นมาเคลียร์ liquidity ก่อนนะ มี 2 แบบที่ผมมองเอาไว้นะสำหรับการที่เขาจะลงต่อ แต่ถึงยังไงก็ตาม เราก็ต้องระวังนะการที่เขาจะ break high ไปเลยอ่ะไอ้2,685 มันก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ มันยังมีโอกาสอยู่ ต้องระวังด้วยนะ ใครที่จะ sell ก็ต้องมี stop loss อันนี้เป็นแบบที่ 3 ซึ่งโอกาสที่จะเกิดขึ้นน่ะ มันก็ยังมีอยู่นะ มันไม่ใช่ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นแบบที่ 3 นะ ที่แบบที่ break high ขึ้นไปเนี่ยนะครับอ่ะโอเค วันนี้เรามองเห็นรูปแบบที่มันจะเกิดขึ้นได้ทั้ง 3 รูปแบบแล้วลองไปวางแผนเทรดดูนะ แต่ผมเชียร์แบบไหนรู้ไหมผมเชียร์แบบที่ 2 นะครับ ก็คือขึ้นมาเคลียร์ liquidity ก่อนนะ แล้วก็ค่อยลงไป อันนี้เราจะทำงานสะดวกนะ ก็คือ sell ลงไปได้สะดวกนะครับแต่ว่าอันที่ 1 เนี่ย ใครที่มี sell มาจาก QML เนี่ยต้องกันทุนเอาไว้ให้ดีนะ อ่ะโอเค time frame เอ้ยทองคำเนี่ยเอาแค่ time frame 1 ชั่วโมงพอนะครับ เราเห็นรูปแบบอยู่แล้วแหละไม่ต้องย่อยลงไปใน time frame เล็ก อ่ะไปดูที่ EU นะครับ EU นี่เขาก็แสบพอสมควรนะเมื่อวานนี้ราคาเขาอยู่ตรงบริเวณนี้ใช่ไหมเราคิดว่าเขาน่าจะขึ้นไปใช้พวกโซน liquidity หรือพวกแนวต้านข้างบนอ่ะแล้วค่อยย่อลงมา ปรากฏว่าเขาไม่ไปเขาย่อเลยนะครับ แล้วก็ย่อหลุด low ด้วยนะครับ คือ 1 order block เนี่ย ฉันไม่สนใจละ เธอไม่พอสำหรับฉันละ ฉันจะไปเคลียร์ liquidity ที่อยู่ด้านล่าง low ตรงนี้ แล้วก็ไปหาแนว demand zone ที่อยู่ด้านล่างไอตัว swing low อีกทีด้วยนะครับอ่ะสรุปแล้วคือผมว่าเขาวิ่ง sideway ไปตามแนวรับแนวต้านอะนะสำหรับตัว EU มันไม่ได้เป็นเทรนอะไรหรอกนะครับอ่ะเราก็รอดูว่าตกลงแล้วเขาจะวิ่งต่อไปหาอะไรกันแน่นะเดี๋ยวดูนะ ตรงนี้ก็เกิด CHoCH ใช่ไหม เกิด CHoCH ปุ๊บเราก็ลบแนวที่เขาทำลายไปแล้ว ปุ๊บ ตอนนี้ถ้าเรามองดูนะ มันก็จะมีแนว demand ไอ้ supply zone ตรงเนี้ย ตรงแถวก่อนที่เขาจะเกิดแท่ง imbalance ใช่ไหม ก็คือ supply zone ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ เดี๋ยวเราให้ราคาแล้วก็มี fair value gap ด้วย ปุ๊บ supply zone อยู่ที่ 1.11340 ถึง 1.11438 นะครับ อันนี้คือแนว supply zone แนวแรก ถ้าเขาจะ rebound กลับขึ้นมา แล้วก็มี fair value gap ตรงนี้นะครับ fair value gap fair value gap อยู่ที่เท่าไหร่ 1.11196 ถึง 1.11312 นะครับ อันนี้ก็คือแนวก่อนที่จะถึง supply zone อ่ะ ถ้าสมมุติเราคิดว่าเขาจะ วิ่งไปหา liquidity เนี่ย มันก็มีอยู่ 2 แบบนะครับ เราเห็นไหม liquidity ที่เป็นในรูปแบบของโซนอ่ะ ก็คือแนวรับนั่นเองน่ะ แนวรับแนวต้านอ่ะ มันมีอยู่ 2 ที่ ก็คือ order block ข้างล่าง กับ fair value gap supply zone ข้างบนนะ มันก็มี 2 ทางให้เราเทรดนะ ก็คือ ลงต่อไปเลย ลงต่อไปหาแนว order block ก่อน หรือจะขึ้นไปหาแนว fair value gap แล้วค่อยย่อตัวกลับลงมานะครับ หรือ แนว supply zone แล้วย่อตัวกลับลงมา หรือถ้าโหดกว่านั้น อ้าว ไม่พอกิน liquidity ตรงนี้ไม่พอ ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนอีก แล้วค่อยย่อตัวมาหา liquidity ข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะ sell สมมุติว่าใครที่จะรอให้ขึ้นไป sell ที่แนว 2 แนวนี้ก็อย่าลืมมองแนว 2 แนวข้างบนเอาไว้ด้วยนะ เผื่อเขาทะลุไอ้2แนวนี้ขึ้นไปหาแนว supply ข้างบนนะ แต่ว่าสมมุติว่าใครบอกว่า เอ้ย ถ้ามันไกลขนาดนั้นอ่ะ มันจะขึ้นไปแรงขนาดนั้นอ่ะ ฉัน buy ไปก่อนดีกว่า โอเค buy ได้ไปย่อยหา pattern กลับตัวใน time frame เล็ก แล้วก็มี stop loss ด้วยนะครับ เพราะว่ามันยังมีอีก แนวหนึ่งอ่ะที่เขาสามารถที่จะลงมาหาได้ก็คือแนว order block ตรงนี้นะครับถ้าจะ buy ก็ buy ขึ้นไปไปหาแนว supply ข้างบนแต่ระวังเรื่องของการลงมาใช้ไอตัว order block นี้ก่อนละกันนะครับอ่ะโอเค EU น่าจะประมาณนี้เนาะ นี้เราไปดูน้ำมันบ้าง น้ำมันก็เช่นเดียวกันน่ะโหดไม่แพ้กันนะครับ เมื่อวานมันอยู่แถวแถวนี้ใช่ไหมเออแถวแถวเนี้ยแล้วผมบอกว่า เออมันมีโอกาสขึ้นไปหาแนว supply ข้างบนแต่ระวังการที่ลงมาหาแนว demand zone ข้างล่างก่อน เหมือนไอ้ EU เมื่อกี้นี่เลยนะครับ เหมือนเลย คือเขามาหาแนว demand zone ข้างล่างจริงด้วยนะครับ ก็คือลงมาทำไส้ แล้วลงมาเกิด break of structure ถ้าคนที่เทรดตามโครงสร้างราคาแบบเพียวๆเลยนะ การที่มี change of character มี break of structure เนี่ย มันเป็นขาลงชัดๆอะแต่พอเป็นขาลงปุ๊บเขาเบรกเกิด change of character อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่จะเทรดเนี่ยเราไม่ใช้คือพยายามใช้เรื่องของโครงสร้างราคาบวกกับ liquidity ด้วยละกันนะ เพราะว่าโครงสร้างราคาบ่อยครั้งที่เราเจอการหลอกแบบนี้บ่อยนะครับ การหลอกแบบนี้บ่อยนะไอตัวมีการ break of structure แล้วก็ change of character ทีนี้มันก็ต้องดูระดับของ time frame ด้วยว่า สินค้าไหนที่มันเกิดแบบนี้บ่อยๆนะครับ ก็คือมี CHoCH มี CHoCH อีก มี CHoCH มี BOS แล้วมี CHoCH อีกเนี่ยแสดงว่า time frame เนี้ยมันไม่สามารถที่จะใช้โครงสร้างราคาแบบเทรดแบบเพียวๆได้นะครับอ่ะเราก็ไปดูซิ time frame ที่ใหญ่ขึ้นไปอย่างเช่น 4 ชั่วโมงเนี่ยเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่า 4 ชั่วโมงเขายังเป็นขาลงอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยเป็น change of character ยังมีกรอบการเทรดอยู่ในนี้อ่ะผมลากเบี้ยวหน่อยนะ อยู่นี้แต่เขา sideway ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยตรงเนี้ยถ้าใครเทรด time frame 1 ชั่วโมงอ่ะมันมักจะเจอ CHoCH ไป CHoCH มา CHoCH ไป CHoCH มา แต่ time frame 4 ชั่วโมงเขายังเป็นการที่เป็นขาลงอยู่เลยเออเนี่ยเราก็ต้องระวังใน time frame ที่เราเทรดด้วยว่า time frame ไหนที่อย่างเช่น time frame เล็กๆเนี่ยมันอาจจะเจอการทำโครงสร้างราคาหลอกได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปศึกษาพฤติกรรมราคาของแต่ละสินค้าที่เราเทรดให้ดีนะ อย่าง 4 ชั่วโมงเนี่ย ถึงแม้ 4 ชั่วโมงมันยัง CHoCH ไป CHoCH มาได้เลยเนี่ย มี CHoCH มี CHoCH อีก เห็นไหมเนี่ย แต่มันไม่บ่อยนะ ไม่บ่อยเท่ากับ 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเทรด 1 ชั่วโมงก็ต้องระวังเรื่องที่ผมพูดเมื่อกี้ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ผมมองว่า มันมีโอกาสเป็นไปได้ 2 แบบก็คือ 1 ขึ้นไปเบรกเลย ขึ้นไป break high เลย ฉันจะไปเคลียร์ liquidity ที่อยู่ด้านนอก กับ 2 ก็คือทำ high นะ ตรงนี้มันก็จะเป็น illiquidity ใช่ไหม พอทำ high เสร็จ ฉันย่อลงมาหา liquidity มีแนว fair value gap อยู่นี้ แล้วฉันค่อยขึ้นไปข้างบนนะครับ กับ 3 ลงไม่ทำ high แล้วลงมาเคลียร์ liquidity เลยตรงนี้นะครับ มี liquidity อยู่นะ ก็มีอยู่ 3 แบบด้วยกัน ถ้าจะลากเส้นเอาไว้ก็คือแบบนี้ 1 ขึ้นไปทำ high ก่อน liquidity อยู่ตรงนี้ แล้วลงมาเคลียร์ liquidity แล้วค่อยขึ้นไปกับ 2 ก็คือขึ้นไปเลยจ้า <laughs> ขึ้นไปเลย ฉันจะขึ้นไปเคลียร์ liquidity ข้างบนเลย กับ 3 ก็คือลงไปเคลียร์ liquidity ข้างล่างแล้วค่อยขึ้นมามี 3 แบบ เราลองไปดูดิว่ามันเป็นแบบไหนแล้วก็จะวางแผนเทรดยังไงนะ ผมไม่รู้ว่าต่อไปเขาจะเคลื่อนที่ไปแบบไหน แต่พอที่จะคาดเดาได้ว่ามันมีโอกาสที่จะเกิด 3 รูปแบบนี้นะ เอาสีของอันนี้ให้มันไม่เหมือนกันก่อนเนาะ อันนี้เป็นสีอย่างอื่นละกัน สีม่วง อ่ะโอเคนะ น้ำมันน่าจะประมาณนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะเกิดเหตุการณ์แบบไหนนะ แต่พอจะเดาได้ว่ามันจะมีอยู่ 3 รูปแบบนี้ ถ้ามันเป็นแบบไหนก็เทรดไปตามแบบนั้นละกัน หาโอกาสเทรด ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบที่ 1 ใช่ไหมเป็นแบบไอ้ที่เส้นสีน้ำเงินเนี่ย เราก็อาจจะต้องหาโอกาส follow buy ขึ้นไปก่อนนะครับ ก็คือ buy จากตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็ต้องมี stop loss ส่วนถ้าเป็นแบบสีแดง เราก็ไปหาแนว supply ข้างบน แล้วก็ sell ลงมาก่อน พอมันหลุดแนว inducement เราก็ปลด sell หรือว่า take profit แล้วค่อย buy กลับขึ้นไป หรือถ้าจะเป็นแบบที่ 3 เส้นสีม่วง เราก็ต้องหาโอกาสที่เขาจะขึ้นมาชนแนว supply อะไรใน time frame เล็ก แล้วก็ sell ลงไปนะอันเนี้ยคือพอเห็นแนวทางแล้วเราก็ไปวางแผนเทรดเอานะครับ โอเค ไปดู US 30 US 30 ใน time frame 1 ชั่วโมงยังเป็น sideway อยู่ในกรอบราคานี้มี high มี low นะครับ เราก็อาจจะเทรดในกรอบราคานี้ไปก่อน คือย่อแล้ว buy แต่ว่ามันใช้ไปแล้วนะ ถ้าจะ buy อีกผมว่ามันไม่เหมาะ ถ้าจะ buy รอให้มันลงมาหาแนว fair value gap กับ demand zone แล้วค่อย buy ดีกว่า อันนี้เป็น แบบที่1นะครับ ก็คือเป็น scenario ที่1นะรอย่อ buy ก็คือรอให้เขาหลุดไปก่อน หรือถ้าจะเป็นแบบที่ 2 ก็คือขึ้นไปหาแนว supply ข้างบนนะครับ อันเนี้ยแบบที่ 2 เรารอ sell ดีกว่า แล้วก็มี stop loss เหนือ high ขึ้นไป มันก็จะง่ายกว่านะครับ ถ้าใครจะเสี่ยงเป็นแบบที่ 3 ก็คือ ถ้าจะไปรอ sell ข้างบน ก็ถ้าบอกว่าอยากจะ buy จากตรงนี้นะ ต้องมี stop loss แน่น ๆ เลยนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่เขาจะลงหลุด low ลงไปได้นะอันนี้คือเป็นแบบที่ 3 มีความเสี่ยงนะ ถ้าแบบที่ 1 แบบที่ 2 เนี่ย มันรอนานหน่อย แต่ว่าความปลอดภัยมีมากกว่าแบบที่ 3 นะครับ ลองไปดูว่าเราชอบแบบไหนนะอ่ะอันนี้เป็นแนวทางนะครับอ่ะไปดู XAG บ้างตัวสุดท้ายแล้วนะครับ XAG ก็ยังอยู่ในกรอบ 1 ชั่วโมงนะเขายังไม่ขึ้นไปใช้ไอตัว supply ข้างบนนะ ถ้าดูใน time frame 15 นาทีเขาจะเป็น QM ใช่ไหมเออเขายังไม่ขึ้นไปใช้ เราไปย่อยใน time frame 15 นาทีเลยแล้วกันนะ 15 นาทีเออมันทิ้ง equal high ไว้นะครับ ตรงนี้ equal high ถ้าเขาจะขึ้นกลับไปเคลียร์ liquidity เหนือ equal high ก็คืออาจจะมาหาแนว supply ตรงนี้ เราก็รอ sell ที่แนว supply นี้ได้นะครับ แต่ว่าใครบอกว่า อุ๊ย จะ buy ขึ้นไปเพื่อ sell เนี่ย ต้องมี stop loss เช่นเดียวกันกับไอตัว US 30 เมื่อกี้นะ ถ้าจะ buy นะถ้าจะ buy จากตรงนี้นะ ต้องมี SL ต่ำกว่าไอแนวที่เขาทำไว้ตรงนี้นะ ผมคิดว่าไอ้ตรงนี้มันก็เป็น equal low แหละ มันอาจจะหลอกฉลับลงมาแล้วค่อยขึ้นก็ได้นะ ถ้าใครจะ buy เนี่ยต้องระวังแนว equal low ไว้นิดนึงนะครับ แถวๆนี้นะ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะเขาสร้างแนวรับหลอกไว้นะก็อาจจะมีโอกาสที่เขาจะฉลับปุ๊บขึ้นไปแบบนี้ก็ได้ ถ้าใครจะ buy อาจจะต้องรอหน่อยไหมหรือว่า buy แบ่งไม้หนึ่งไม้ แล้วก็ข้างล่างอีกไม้หนึ่งแล้วค่อย stop loss ทีเดียวเลยนะคาดหวังให้ราคาขึ้นไปแล้วค่อยไป sell ข้างบนตรงนี้นะครับ sell แต่ถ้า sell แล้วเอาไม่อยู่ใช่ไหมมันก็ยังมีโซนข้างบนอีกนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง stop loss ไปก่อนแล้วค่อยไป sell ข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะโอเค วันนี้แผนแบบกระชับกระชับนะครับเพื่อนๆจะได้ไปวางแผนเทรดต่อ แล้วก็ตอนทุ่ม 15เนี่ยมันมี ADP Non Farm นะต้องระวังความผันผวนไว้นิดนึงนะครับอ่ะโอเค วันนี้มีเท่านี้นะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ